สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องninew channel วันนี้นิวจะพามาพบกับนางแบบสุดเซ็กซี่ในประเทศเมียนมา เธอมีชื่อว่า Tha Zin Oo Tha Zin Oo เกิดและเติบโตที่เมืองบะเมาในประเทศเมียนมา เธอจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยดากอง เธอเริ่มเข้าวงการบันเทิงในประเทศเมียนมาด้วยการถ่ายแบบปกนิตยสารในประเทศเมียนมา สำหรับ Tha Zin Oo เธอเป็นนางแบบสุดเซ็กซี่ในประเทศเมียนมาที่ติด top 5 5 อันดับนางแบบสุดเซ็กซี่ สำหรับใครที่อยากติดตามผลงานของเธอสามารถติดตามผลงานได้ทาง Facebook Fanpage Instagram TikTok และตามนิตยสารต่างๆในประเทศเมียนมา สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ninew channel ด้วยค่ะ และสำหรับใครอยากให้นำเสนอเกี่ยวกับเหล่าประวัติดาราหรือเหล่าคนดังท่านไหนนะคะ ก็ขอให้คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ทางช่อง ninew channel ก็ขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ